น้องโซเฟียแพ้สวัสดีค่ะ หอดบุญเดียนหกน้ำฝนตกค่ำคืนน้องนี่ยืนตาอื่นจนที่เชื่อหนาวขาดแท้น้อง ก็เห็นผู้บ่าวให้ยาวๆตัวน้องมาดอกก่อนตัวน้องบ่ฮอดเดี๋ยวเบิ่งหัวตาลอยลอยลอยเดี๋ยวเบิ่งคนหอเสียงชวนไปทางห้วยแสนน้องได้ยืนมองแย่แอนแผ่นคืนน้องที่มาเสือบ่ได้สาธุการน้อยเข้ามาจากตั้งแต่ดังกันมาขอสัญญา ให้เฮาคืน เฮ้เฮ้เฮ้ขอเสียงคนมากวนเลยค่ะ เสียงดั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 งเจ้าละว่าดังดังมาลุงหมู่บังคนเห็นสนั่นเสียงดังหลังมาลุงหมู่บังคนสิ่งสนั่นพุ่งทะยานไปแล้วอยู่หันก็เลยอยากจะสั่งคือตั้งอายจูใจตั้งใจอยากฟังอายนั่นแหละตั้งฟังอายพี่ชายคือหล่อเที่ยวของเราเราต้องหัวของเธอทั่วกันห้าจะหล่อไม่ได้ ห่วงหา เห็นฟังไปแสนตั้งผ่าจังสอง จากผู้หัวใจใส่ของไปลอยไป แต่ลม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 ที่ป่าดังมา แต่ลอยลอยไปตกใจใจ หลายเที่ยวเดือดลงลงคารม บ่สมคำว่า โอ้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  สาวยาสาวยืนหอยืนหอ เรียนพี่น้องเจอกลับก่อนเด้อ จ้าเด้อเรามีมองอยู่ ลงทวนทวนนี่ไหนนะ การทวนแท้ มองแต่น้องน้องคนเก่าใจเขาหาเขามัน ใจเขาหาเขามันหวนไอ้สายน้ำหวนไหลไหลลงไหลยาวลงที่ของน้องเขาไม้เขาน้องเขาน้องลงหอส่วนเสียงของเสียงหัวใจบ่สุดใจพอไปแสนสุขให้ไปอยู่ใจของอายตั้งหัวใจสายมันสั่ง น้องเจ็บจำบ่ลืมใจ เออ ไปกันต่อกันแล้วกันค่ะ ผู้สาวมากวนค่ะ มวนส่วนไปใจไปหมอลำบางใดสวดเสียงจำมาพวกเขาอาการจริงเขามา ตาทางเอาเกงผ่านทองใส่เสื้อทองมาโอ้โหไม่ บ่อ่อนซ้อน งานคุณว่าต้องมีหมอลำ เจ้าภาพพิธีใจบ่ใหญ่บ่เกินเจ้าภาพพิธีใจใหญ่พอกันเอิ้นในวันนี้อย่างน้อย ให้เด้อที่บ่จาง งานบุญบ้านเฮามันก็ต้องยิ่งใหญ่งานบุญบ้านเฮาต้องหมอลำวงใหญ่บ้านผมระเบียบศิลป์เป็นผู้ไทยเอาถึงสาวน้อยบอยสิริชัยเสียงอีสานเต้นเต้นเต้นใจ อย่าลืมเด้อพ่อผู้ใหญ่ น้องต้องเด้อ ผู้สาวมักมวนผู้สนไปใส่กะไปแต่ตัวหัวใจบ่ทันมีไผเคียง ยังโสดโสดโสดยัง ยังโสดโสดโสดยังจริงจริงบ่ทันมีไผมาอยู่หน้าท้องน้อยน้อยน้ำบ่ทันแปลงอยู่ฟังหอยน้องน้อยบ่ทันมีไผจูบอยู่ไปหาเคียงคู่ โจกเก่งมาจ้า อะโจกโจกโจก โจกโจกโจก โจกโจก เก่งมาจ้า เฮ้เฮ้เฮ้เจ้าพี่น้องเจ้า งานบุญบ้านเฮามันก็ต้องยิ่งใหญ่งานบุญบ้านเฮาต้องหมอลำวงใหญ่บ้านผมระเบียบศิลป์เป็นผู้ไทยเอาถึงสาวน้อยคอยสิริใจ เสียงอีสานเต้นเต้นเต้นใจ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 อย่าลืมเด้อพ่อผู้ใหญ่ น้องสุขเด้อ เอามักมวนผู้สนไปใส่กะไป ตัวหัวใจบ่ทันมีไผเคียง ยังโสดโสดโสด ยังโสดโสดโสดยังจริงจริงจริงบ่ทันมีไผมาอยู่หน้าท้องน้อยน้อยน้ำบ่ทันเป็นอยู่ฝากไว้น้องน้อยบ่ทันมีไผอยู่อยู่อยากเคียงคู่ โจกเก่งมาจ้า โจกโจกโจก โจกโจก เก่งมาจ้า โจกโจกโจก โจกโจก เก่งมาจ้า ขอบคุณ
ขอบคุณครับน้องโซเฟียกับเพื่อนเพื่อนสาวชื่ออะไรนะลูก
ทิมมี่ค่ะ
ทิมมี่นะครับฝากไว้กับพี่ปีที่แล้วก็มานะครับน้องก็มาโชว์เพลงอยู่นี่แต่ปีนี้ด้วยเวลาจำกัดอยากขึ้นมาอยากเรียนเราเป็นมองนี้เนาะนะครับอ่ะไม่พูดอะไรกันมากครับฝากศิลปินอันนี้กัน ผู้สาวจากจังหวัดร้อยเอ็ดด้วยกันครับจากอำเภอ
โพนทองค่ะ
ฝากไว้กับพี่กับน้องครับกับงานเพลง cover ล่าสุดนี่เพลง
ตัวแฟนมาจากไหน
ตัวแฟนว่าจากไหนขอฟังแค่น้อยหนึ่งนะลูก ตอนนี้กี่ล้านแล้ว
สิบล้านค่ะ
สิบล้านห้าโอ้ อะเอาท่อนที่ได้สิบล้านห้านะลูก
ตัวแฟนมาจากไหน จึงลอยมาได้ทุกวัน ในยามเรานั่งข้างกันอายบอกคนทางบ้านจังไหน เอางานบางหน้าแม่นบ่ หรือเอาอย่างน้อ บางใจ ถ้าบ่รู้ตนแฟนอาย ก็ยานยกอายแน่เด้อ
ฝากไว้ครับสาวน้อยอายุสิบสองปีแค่นั้นเองนะครับจากอำเภอโพนทองน้องโซเฟียอ่ะส่งมอบความสุขกันต่อบนเวทีกันแล้วกันครับจังหวัดไหนที่จ้างสาวน้อยแพงเยอะที่สุดในแต่ละปีเราจะจัดโชว์พิเศษให้ และปีนี้จังหวัดที่จ้างสาวน้อยแพงเยอะที่สุดคือจังหวัดนี้เราจึงจัดโชว์ชุดศรีสะเกษเพชร